สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ค่ะ เป็นวันที่สิบสองเนาะค่ะ เจตาจะวางแนวทางของฮานอยค่ะคลิปนี้ ฮานอยออกทุกวันเนาะค่ะ รูดสามนอยค่ะของเจตา จะมีรอบปก รอบพิเศษห้าโมงครึ่งรอบปกติหกโมงครึ่งรอบหนึ่งทุ่มครึ่ง วี ไอ พี ค่ะ ประวัติของอน้อยนำโชคค่ะ เป็นของวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้เนาะ วันที่สิบเอ็ดมื้อนี้วันที่สิบสองค่ะ มาใหม่แล้วล่ะ เจตาให้เบิ่งก่อนจักหน่อยเนาะค่ะ เพิ่นเข้าสองรอบเด้อค่ะ เข้าล่างสองศูนย์ศูนย์สองเนาะ เข้ารอบปกติกับ วี ไอ พี ค่ะ นี่สามตัว สองตัว นี่ก็สามตัว นี่ก็สองตัวเนาะอน้อยนำโชคเข่าสองรอบค่ะ พี่น้อง เข่าสองรอบ รูดสามนอยของวันที่สิบเอ็ดเมื่อวานนี้เนาะ เข้าไปสองรอบค่ะ เข้าไปสองรอบ อ่ะ มื้อนี้วันที่สิบสอง วันที่สิบสอง รูดสามนอยของอน้อยนำโชคมาแล้วค่ะ มาลุ้นกันใหม่มื้อแลงสามนอยเนาะ กับอน้อยนำโชค รูดสามน้อยค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาห้ากับแปด ห้ากับแปด สองตัวสี่หางค่ะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ แล้วก็แปดสอง แปดสาม เบิ้ลจะมีห้าห้ากับแปดแปดค่ะ สามตัวสามหาง ห้าแปดสาม แปดสาม แปด แปดห้าศูนย์ค่ะ วิ่งรูดทอกันค่ะเด่นห้าแปด เด่นห้าแปด สองตัวเน้นห้าศูนย์กับ แปดสามค่ะ สามตัวเน้นสองหางห้าแปดสาม แปดห้าศูนย์ อน้อยนำโชครูดสามน้อยค่ะ ไปลุ้นกันมื้อแลงเนาะค่ะพี่น้อง ฮานอยออกทุกวันค่ะ ออกทุกมื้อเนาะ ฮานอย ฮานอยออกทุกวัน แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอ ไปจะไปต่อ ฮานอย กับอน้อยนำโชคมือแลงเนาะค่ะ เอฟ ซี ถ้าผ่านเข้ามาเห็นชอบคลิปนี้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ไปรุ่นมือแลงค่ะ ของอน้อยนำโชค เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เอามาไปต่อค่ะ ไปต่อเป็นของใคร ของเจตา เจ๊ตาพารวยก็เข้าไปนำเพิ่นอยู่ค่ะ เข้าไปรอบหนึ่ง หนึ่งรอบเนาะรูดสามนอยของเจ๊ตา เข้าไปหนึ่งรอบค่ะ เป็นรอบของพิเศษเนาะค่ะ รอบพิเศษ รอบพิเศษห้าโมงครึ่ง ของเจตาเข้าไปเก้าหกค่ะ เก้าหก ตัวเน้นตัวเจาะพร้อมแบบบ่ต้องได้กลับ เก้าหกรอบพิเศษ รูดสามนอยเนาะเข้าไปรอบหนึ่งเนาะค่ะ เข้าไปรอบหนึ่ง หนึ่งรอบก็ดีใจอยู่เนาะพี่น้องเนาะสามรอบเข้ารอบหนึ่งอยู่ยังบ่ทันหลุดปานใด มาไปต่อไปไหมค่ะมื้อนี้วันที่สิบสองรูดสามนอยกับเจ๊ตาพารวยแคปหน้าจอใครจะไปต่อเนาะค่ะ เจ๊ตาพารวยรูดสามนอยวิ่งรูดเจ๊ตาให้เก้ากับหนึ่งค่ะ เก้ากับหนึ่งวิ่งรูด สองตัวนี่สี่หางเก้าหก เก้าห้า หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดค่ะเบิ้ลเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวหนึ่งหาง เก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าห้าเก้าหนึ่งหนึ่งค่ะ วิ่งรูดเด่นทอกันเด้อค่ะเจตายเด่นทอกันเก้ากับหนึ่งเน้นเก้าหากับหนึ่งแปดค่ะสองหางสองตัว สามตัวเน้นหางเดียวค่ะหนึ่งเก้าห้า เอาตามต่อค่ะแคปหน้าจอใครจะไปต่อมือแรง จะไปต่อ ค่ะแคปหน้าจอไว้รูดสามน้อยเนาะค่ะห้าน้อยออกทุกมือเนาะมื้อนี้วันที่สิบสอง ไปต่อกับอสมใจค่ะอสมใจเข้าไปแต่วิ่งรูดเนาะค่ะ เข้าไปแต่วิ่งรูดเก้ากับสี่ สองตัวมาหนึ่งตัวรูดสามน้อยเพิ่น เข้าตัวเดียวเนาะ วิ่งรูดเข้าไปเก้ากับสี่เนาะค่ะ เข้าไปแต่วิ่งรูด อสมใจค่ะวันที่สิบสอง เอามาไปต่อกัน ไปใหม่มือนี้วันที่สิบสอง กับอสมใจเนาะค่ะ ฮานอย รูดสามนอยของเพิ่นวิ่งรูดให้มาแปดกับสามค่ะ แปดกับสามสองตัวสี่หางค่ะ แปดสองแปดหนึ่งสามแปดสามเก้า เบิ่นจะมีแปดแปดสามสามค่ะ สามตัวสามหางแปดสามแปด สามแปดหนึ่ง แปดแปดสาม วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะแปดกับสาม สองตัวเน้นเท่ากัน แปดหนึ่ง กับสามเก้า สามตัวเน้นหางเดียวค่ะแปดแปดสามอสมใจรูดสามน้อยค่ะ รูดสามนอยเย็นนี้เนาะ รอบพิเศษห้าโมงครึ่งรอบปกติหกโมงครึ่ง รอบ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งค่ะไปลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องรูดสามนอยกับอสมใจมือแรงนี่เนาะ ห้าน้อยออกทุกมือ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอไปต่อเป็นของใคร แนวทางพ่อเก่งค่ะแนวทางพ่อเก่งหลุดไปเนาะค่ะ เบิ่งเพิ่นนะหมู่บ้านนี่เพิ่นเข้าบ่อ๋อเพิ่นเข้าอยู่ค่ะวันที่สิบ วันที่สิบประวัติเพิ่นก็เข้าอยู่เนาะเข้าไปหนึ่งรอบเนาะค่ะแนวทางของพ่อเก่ง วันที่สิบเอ็ดพันหลุดไปเนาะพี่น้อง อ่าหลุดแล้วหลุดเลยไม่เป็นไรค่ะให้กำลังแรงใจคือเก่า กราบขอบบุญขอบคุณแนวทางพ่อเก่งค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตา แนวทางหลุดไปวันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสองไปต่อเป็นวันนี้เนาะค่ะ ห้าน้อยออกทุกมือรูดสามน้อยกับแนวแนวทางพ่อเก่งค่ะมือแรง อ่ารูดสามน้อย แนวทางพ่อเก่งเนาะ วิ่งรูดค่ะเพิ่นให้มาสี่กับสาม สองตัวสี่หางสี่สามสี่สองสามแปดสามเจ็ด เบิ้ลจะมีสี่สี่กับสามสามค่ะ สามตัวสามหางสี่สามเจ็ดสี่สามแปดสี่สี่สอง วิ่งรูดเด่นทอกันค่ะสี่กับสาม วงกลมให้เด่นเท่ากัน สองตัวเน้นสองหางค่ะสี่สาม สามแปด สามตัวเด่นเน้นหนึ่งหาง สามตัวหนึ่งหางเด้อค่ะ สี่สามแปดแนวทางพ่อเก่งรูดสามหน่อยมือแรงวันที่สิบสอง ไปลุ้นกันเนาะค่ะ ออกทุกวันแนวทางพ่อเก่งรูดสามหน่อย แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเพิ่น แคปหน้าจอไว้ไปลุ้นกันเนาะค่ะห้าน้อยออกทุกมือเนาะ จะมีรูดสามน้อยค่ะ ห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่ง วี ไอ พี ก็หนึ่งทุ่มครึ่งเนาะค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นของไผ เจปากแดงค่ะ ของเจปากแดงวันที่สิบหลุดไปค่ะพี่น้อง เจปากแดง ไม่เดินกับฮานอยเนาะ เบิ่งเงินที่ผ่านมาของเพิ่นก็น่าจะ หลุดไปวันที่สิบก็หลุดเด้อค่ะเจปากแดงอาเจปากแดงเดินเด้อมือแรง หลุดสามน้อยเด้อเจ้า กราบขอบบุญขอบคุณเจปากแดงหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องค่ะ เจตาให้กำลังแรงใจคือเก่า ให้กำลังใจค่ะขอบคุณสำหรับแนวทางที่มาวางทางช่องเนาะ รูดสามน้อยของเจปากแดงค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มาสี่กับหกค่ะ สองตัวสี่หางสี่หกสี่เจ็ดหนึ่งหก หกหนึ่งหกสองค่ะ เบิ้ลสี่สี่กับหกหก สามตัวสามหาง สี่หกสอง หกสี่เจ็ด สี่สี่หก วิ่งรูดท่อกันเด้อค่ะ เจ๊ปากแดง สี่กับหกวงกลมให้เด่นทั้งสองหาง ทั้งสองตัวเนาะค่ะ สองตัวเน้นสองหาง สี่เจ็ดกับหกสองค่ะ สามตัวนี้เน้นหางเดียวเด้อค่ะ ของเจ๊ปากแดง สามตัวให้หนึ่งหาง หกสี่เจ็ด เอาไผจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ ไปรูดสามน้อยกับเจ๊ปากแดงมือแรงนี้เนาะค่ะ มือแรงนี้ไปลุ้นกัน รอบพิเศษ ห้าโมงครึ่งค่ะ รอบปกติหกโมงครึ่ง รอบ วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่ง รูดสามน้อยกับเจ๊ปากแดง แคปหน้าจอใครจะไปต่อมือแรงเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเจตาเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องโชคดีมื้อแลงค่ะ ขอให้มีความสุข ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปขอให้มีโชคค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ